สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผ้าคลุมกล่องนะคะ โดยการใช้งานของ nCloth ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ปรับโหมดตรงนี้ให้เป็น N Dynamic จากนั้นก็คลิกที่ Polygon เลือก Plane แล้วก็สร้าง Plane ขึ้นมา แล้วก็คลิกตรง Poly Plane หนึ่ง ปรับตรง Subdivision Width ตรงนี้ให้เป็น สี่สิบ ตรง Height ก็ให้เป็น สี่สิบ เท่ากันนะคะ ขยับขึ้นนิดนึง แล้วก็สร้างกล่องให้คลิกตรง Curve เราก็ให้กล่องมันอยู่ตรงกึ่งกลางเนาะ ก็ขยับกล่อง พออยู่กึ่งกลางแล้วก็เลื่อนกล่องลงมาข้างล่าง จากนั้นก็คลิกตรงที่ Plane นะคะ แล้วก็ไปที่ Enmesh เลือก Create nCloth คลิกมาที่ Curve ไปที่ Enmesh เหมือนกัน มาที่ Create Passive Collider แล้วเราก็ปรับตรง Key Animation ตรงนี้นะคะ ให้เป็น สองร้อย เพื่อจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของผ้าอย่างช้าๆ แล้วก็ลอง เพลย์ดูค่ะ เราก็จะเห็นว่าผ้าก็จะคลุมกล่อง แล้วก็จะมีการพลิ้วไหวของผ้านะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การทำผ้าคลุมกล่องโดยการใช้งาน nCloth